นี่เป็นภาพขณะที่ทหารกองร้อยทหารพรานที่ 3202 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 32 กองกำลังผาเมือง บูรณาการร่วมกันหลายหน่วยงานตั้งจุดตรวจที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน เพื่อสกัดกั้นการลักลอบนำเข้ายาเสพติด เจ้าหน้าที่ตรวจพบรถยนต์ต้องสงสัยสีขาว มีชายชาวมาเลเซียชื่อมิสเตอร์ซูเลนทิลัน เป็นผู้ขับขี่ โดยขับรถเข้ามาจากฝั่งประเทศลาว เมื่อทำการตรวจค้นอย่างละเอียด พบบริเวณท้ายรถและใต้เบาะหลังซ้ายขวา มีถุงพลาสติกบรรจุฟอยล์สีเขียว ติดฉลาก Chinese of Tea หรือชาจีนจำนวน 72 ถุง ภายในพบเป็นยาไอซ์น้ำหนักรวม 72 กิโลกรัม โดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่า เดินทางมาจากด่านสะเดาจังหวัดสงขลาเพื่อไปเยี่ยมภรรยาที่ประเทศลาว และกลับมาในวันเกิดเหตุ จึงนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งสถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป